बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं।
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน โยมก็นั่งตามสบายนะ วันนี้ก็จะได้นำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความเสียดายมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง คนบางคนมีความเสียดายจึงไม่ให้ทาน ความรู้สึกเสียดายที่ไม่ให้ทานเนี่ยเป็น ลักษณะที่เกิด ขึ้นของความตระหนี่ ตระหนี่ทรัพย์ เสียดายว่าทรัพย์สมบัติของตนจะหมดไป นี่ก็เลย ไม่ให้ทาน อันนี้ก็เกิดจากความเสียดายเหมือนกันนะ บางคนให้ทานแล้วเกิดความเสียดาย มีอยู่สองอย่างนะโยมแม่ประนอม เสียดายเรามีสิ่งของอยู่เสียดายไม่ไม่กล้าให้คนอื่น อันนี้ก็เป็นความตระหนี่ แต่บางคนให้ไปแล้ว และเสียดายในภายหลัง ในบุคคลสองคนนี้โยมคนที่เสียดาย แล้วก็ไม่มีการบริจาคเนี่ย เขาชื่อว่ามีโอกาสได้ทำบุญไหม นะโยมแม่ประนอม เสียดาย มีน้ำอยู่ ขวดหนึ่ง เสียดายไม่กล้าให้คนอื่นอย่างเนี้ยเขาชื่อว่า มีโอกาสให้ทานไม่ได้ทำบุญให้ทานไหม ไม่ได้มีโอกาสให้ทานนะ บางคนให้ไป ให้ทาน แต่มาเสียดายในภายหลังอันนี้ชื่อว่าทานเนี่ย เขาได้ให้ไปไปแล้วหรือยัง ในขณะที่เขาเสียสละ นำวัตถุสิ่งของให้กับบุคคลอื่นไป ในคราวครั้งนั้นชื่อว่าเขาได้ให้ทานหรือยัง สงสัยไม่สำเร็จอ่า ให้หรือยังโยมเกต นะในคราวที่เราหยิบยื่นสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งของเราให้กับคนอื่นไป ในคราวครั้งนั้นชื่อว่าเราได้ให้เขาไปหรือยัง ให้แล้วนะ ฉะนั้นตอนที่เสียดายแล้วไม่ให้อันนี้ก็ชื่อว่าเรายังไม่ได้ให้ทานนะ แต่ถ้าเราให้ไปแล้วเกิดความเสียดายในภายหลังอันนี้ชื่อว่าให้ทานไปแล้ว แต่เกิดความเสียดายในภายหลัง ในสองอย่างนี้โยมมีผลต่างกัน เกี่ยวกับเรื่องของการไม่ให้ทาน ความตระหนี่เนี่ย บุคคลใดก็ตามที่ไม่ให้ทาน เกิดความตระหนี่แล้วไม่ได้แบ่งปันสิ่งของของตนให้แก่บุคคลอื่น ในคราวที่กรรมดีบางอย่างส่งผลให้เขาเกิดมาเป็นมนุษย์โยมจะทำให้เขา อดอยากยากจน ความตระหนี่ ที่เกิดขึ้นในการก่อนนั่นแหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ตนเนี่ยเป็นผู้ขัดสนทรัพย์ แต่บุคคลที่ให้ทานแล้วเสียดายในภายหลังเนี่ย ในคราวใดก็ตามที่กรรมส่งผลโยม จะทำให้เป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก แต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากทรัพย์ มันต่างกันนะ ตรงที่ไม่ให้ทานเนี่ยทำให้ไม่มีทรัพย์ แต่ให้ทานแล้วเสียดายในภายหลัง ทำให้เป็นคนมีทรัพย์แต่ไม่กล้าที่จะใช้สอยบริโภค เรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลโยมเป็นเรื่องราวของ คนคนหนึ่งแกเป็นเศรษฐี ชื่อเสียงของแกก็ไม่ปรากฏว่าแกชื่อเสียงว่าอย่างไร แต่ก็เป็นเศรษฐีมีทรัพย์มาก เป็นคนที่ไม่มีบุตร เขาก็เลยเรียก เรียกแก ว่าเป็นเศรษฐีที่ไม่มีบุตร เรื่องราวของแกเกิดขึ้นในยุคนั้นสมัยนั้น นะ ข่าวคราวเรื่องการทำบุญให้ทานของแกเนี่ยไม่ปรากฏนะ ทั้งทั้งที่มีทรัพย์มาก แต่ข่าวเรื่องของการทำบุญให้ทานของแกไม่ปรากฏ จะรู้แต่ว่าเมื่อตอนแกตายโยม พอตอนแกตายแล้วเนี่ยก็ เป็นเหตุให้เรื่องราวของแกปรากฏเกิดขึ้น เมื่อครั้งที่พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยทรงทราบว่าเศรษฐีถึงแก่กรรม ก็ตรัสถามว่าทรัพย์สมบัติของคนที่ไร้บุตรจะตกถึงแก่ใคร ก็เหมือนกับว่าทรัพย์สมบัติ ที่เป็นของคนคนหนึ่งเมื่อคนคนนั้นตายไปเนี่ยทรัพย์สมบัตินี้ก็จะตกถึงแก่ ญาติสาโลหิต ก็เลยสอบถามว่า เศรษฐี คนนี้เนี่ยมีใครเป็นญาติบ้าง พระองค์ทรงสดับว่า นะไม่มีใครเป็นญาติเลย พอไม่มีใครเป็นญาติก็เลยถามว่าเอาแล้วทรัพย์สมบัติของคนที่ ไม่มีญาติรับทรัพย์มรดกจะตกถึงแก่ใคร ก็บอกตกถึงแก่พระราชา เห็นไหมทรัพย์สมบัตินะเป็น เป็นสมบัติของคนที่มีบุญที่จะได้ใช้สอย ซึ่งแต่เดิมเนี่ยทรัพย์สมบัตินี้ไม่ใช่ของพระราชาเลยโยม แต่พอเศรษฐีตายไปไม่มีคนรับทรัพย์สมบัตินี้ของเศรษฐี ก็เลยตกแก่พระราชา ดังนั้นพระราชาจึงให้ขนทรัพย์จากเรือนของเศรษฐีมายังพระราชวัง ใช้เวลาในการขนทรัพย์โยมเจ็ดวัน ทรัพย์ของแกมากขนาดไหนล่ะเจ็ดวัน ของเราเนี่ยวันเดียวหมดไหมโยมเกศถ้าเป็นของเราเนี่ย เออเอาให้คันรถสิบล้อเลยเอาเออคันเดียวก็น่าจะหมดแล้วล่ะเออทรัพย์ของเราก็คงจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ทรัพย์ของเศรษฐีนี่เยอะมากเลยนะ ต้องใช้เวลาขนทรัพย์ทั้งเจ็ดวัน เมื่อพระองค์ รับสั่งให้คนขนทรัพย์เข้าพระคลังหลวงเจ็ดวันแล้วเนี่ยพระองค์ก็เสด็จเข้าไปเฝ้าพระศาสดา เมื่อพระศาสดาทอดพระเนตรเห็นก็เลยตรัสถามว่า ก็เลยตรัสว่าขอเชิญมหาบพิตรพระองค์เสด็จไปไหนมาแต่วันทีเดียว จึงกราบทูลว่าพระเจ้าข้าคหบดีผู้เป็นเศรษฐีในเมืองสาวัตถีนี้ถึงแก่กรรมแล้ว ข้าพระองค์ขนทรัพย์สมบัติซึ่งไร้บุตรนั้นไปไว้ในพระราชสำนัก แล้วจึงมาเฝ้า เนี่ย พอเรื่องราวนั้น ปรากฏแบบนี้ก็เลยมีการซักถามกัน มีการพูดคุยกันถึงเศรษฐีแต่ว่า ชีวประวัติของเศรษฐีเนี่ย เป็นมาเป็นไปอย่างไรฉะนั้นบางคนบางท่านเนี่ย จะรู้ว่าประวัติของคนนั้นคนนี้เป็นยังไงตอนตายโยมนะเออตอนตาย และแปลกมากเลยโยมไม่ว่าใครตายก็แล้วแต่ตอนอ่านประวัตินะตายโดยอาการสงบหมดเลยนะ ไม่บอกว่าทุรนทุรายถูก ฆ่าตาย หรือป่วยไข้ตายดิ้นทุรนทุรายไม่มี สุดท้ายก็ตายด้วยอาการสงบทั้งหมดเลยนะเออ เรื่องราวร้ายๆยังไงก็แล้วแต่ ก่อนหน้านั้นน่ะแม้จะมีอยู่นะแต่เขาจะไม่มาพูดตอนใกล้ตายตอนคนนั้นตายไปแล้วจะไม่เอามาเล่าให้ฟัง จะมีแต่ประวัติดีๆที่คนนั้นน่ะ พอได้ทำไว้บ้างหรือใครก็ตามที่ทำความดีไว้ เขาก็จะนำประวัติมาอ่านให้ฟังตอนในเวลาที่จะปลงศพอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ปัจจุบันคนไทยของเรานะ ในยุคนั้นสมัยนั้นโยมมีเรื่องราวของเศรษฐีท่านนี้เนี่ย นะ ได้ยินว่าเศรษฐีนั้นน่ะเมื่อเขานำโภชนะมีรสต่างๆ ใส่ถาดทองเข้าไปให้ แกรวยขนาดไหนล่ะ รวยขนาดที่ว่า อาหารหวานคาวของแกเนี่ยต้องใส่ภาชนะทองคำ นะ จานทองคำถาดทองคำอะไรก็ตามก็เป็นทองคำนะ คนรับใช้นี่ก็นำอาหารต่างๆใส่ถาดทองคำเป็นต้น นำไปให้ เศรษฐีนี้ก็เลยกล่าวว่าคนทั้งหลายกินอาหารถึงขนาดนี้เชียวหรือ ทั้งๆที่แกก็มีสิทธิ์ในการที่จะบริโภคใช้สอยทั้งเครื่อง อุปโภคบริโภคเหล่านั้นเป็นสิทธิ์ของแกแต่แกเสียดายโยมแกไม่กล้าใช้สอย พวกเจ้าจะทำการเยาะเย้ยเราในบ้านนี้หรือ แล้วก็ให้เขานำอาหารออกไป เมื่อเขานำอาหารไปให้ก็ใช้ก้อนดินและท่อนไม้เป็นต้นขว้างปาให้หนีไป แล้วก็บริโภคข้าวปลายเกรียนข้าวแบบหักๆโยมข้าวดีๆไม่กินนะ ถ้าอย่างเราของเราก็คงจะเป็นข้าวหอมมะลิเนี่ยไม่กินนะ ก็กินข้าวหักๆกินปลายข้าว แม้เมื่อเขาจัดผ้า ยานและร่มดีๆไว้ให้ ก็ใช้ก้อนดินและท่อนไม้เป็นต้นขว้างปาคนเหล่านั้นให้หนีไป แล้วก็ใช้ผ้าป่าน ไปไหนมาไหนก็ได้รถเก่าๆกั้นร่มใบไม้เก่าๆนะเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ นะเวลาเขาจะจัดเตรียม สิ่งของต่างๆให้แกใช้สอยเนี่ยจัดเตรียมอย่างประณีตเลยโยมนะ ผ้าก็อย่างประณีต นะรถราก็อย่างประณีตนะเครื่องกันแดดกันฝนก็อย่างประณีตแต่ปรากฏว่าทุกครั้งที่เขานำของดีๆไปให้แกนะแกจะต้องเอาก้อนดินหรือท่อนไม้ปาคนเหล่านั้นนะ คนเหล่านั้นก็เลย ต้องหลบต้องหนี สุดท้ายเอาอะไรมาให้ล่ะ เอา นะแบบกระสอบป่านโยมเคยเห็นกระสอบใส่ใส่ข้าวนะแบบกระสอบใส่ข้าวสารแบบนั้นนะกระสอบป่านนะเอาแบบนั้นแหละมานุ่งมาห่ม รถก็รถเก่าๆนะร่มก็ร่มเก่าๆนะ และพระศาสดาก็ตรัสเล่าถึงกรรมเก่าของเขา ว่าทำไมแกถึงมีอัธยาศัย ไม่ยินดีในการบริโภคของที่ประณีต เรื่องราวของแกก็เลยปรากฏเกิดขึ้นโดยการนำมาตรัสแสดงของพระผู้มีพระภาค พระองค์ตรัสว่ามหาบพิตร เรื่องเคยมีมาแล้วข้าบดีผู้เศรษฐีนั้นต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่า ตะคระสิกขี ด้วยบิณฑบาต ครั้นสั่งว่าเจ้าทั้งหลายจงถวายบิณฑบาตแก่สมณะแล้วก็ลุกจากที่ไปนะสั่งให้คนนำอาหารหวานคาวเนี่ยมาถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า ได้ยินว่าเมื่อเศรษฐีนั้นผู้ไม่มีศรัทธาผู้โง่เขลากล่าวอย่างนั้นแล้วก็จากไป ภรรยาของเขาผู้มีศรัทธาเลื่อมใสคิดว่านานเชียวหนอเราจึงได้ยินคำว่าจงให้จากปากของเศรษฐี ความตั้งใจของเราจะเต็มเปี่ยมในวันนี้เราจะถวายบิณฑบาต เนี่ย ผู้เป็นเศรษฐีเนี่ยตระหนี่ทีเหนียวส่วนผู้เป็นภรรยาเนี่ยเป็นผู้มีศรัทธา ก็เลยจัดหาของที่ประณีตประณีต ถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า ถวายจนเต็มบาตรเลยนะโยมนะถวายโภชนะอันประณีตจนเต็มบาตร ฝ่ายเศรษฐีนั้นกลับมาเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นจึงถามว่าสมณะ ท่านได้อะไรบ้างหรือยัง เนี่ยพอกลับมานะเสร็จธุระก็กลับมาก็สวนกับพระปัจเจกพุทธเจ้า เลยถามพระปัจเจกพุทธเจ้าว่า ได้อะไรมาบ้างหรือยัง ถามไม่ถามเปล่านะโยมนะจับบาตรดูด้วยนะ ภรรยาเราใส่อะไรบ้างเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะแกะปิ่นโตดูนะ เออโยมจูงใจโยมเกตใส่อะไรมาบ้างเออถ้าคนตนีนะจะเป็นแบบนั้นเลยนะ พอจับบาตรดูก็เห็นบิณฑบาตอันประณีตก็มีความขัดเคืองในใจ คิดอย่างนี้ว่าพวกทาสหรือพวกกรรมกรกินบิณฑบาตนี้ยังดีกว่า เพราะว่าพวกเขากินบิณฑบาตนี้แล้วยังทำการงานให้เรา ส่วนสมณะนี้กลับไปกินแล้วก็นอนบิณฑบาตของเราก็สูญเปล่าเออเขาก็คิดกันนี้ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะ พระเนี่ยเช้าเอนเพลนอน พักผ่อนจำวัดเออสำนวน ของคน เออสำนวน อันนี้อันนี้ก็มีมีลูกคู่นะวันนี้มีลูกคู่ เออ ฉะนั้นเวลาที่เขาจะตำหนิพระโยมเขาก็จะตำหนิแบบนี้แหละเออ ก็เลยเอาให้อาหารถวายอาหารบิณฑบาตไปก็ไม่เกิดประโยชน์ สู้เอาให้กับพวกทาสกรรมกรไม่ได้ ตอนให้ให้อาหารบิณฑบาตแกให้ทานหรือยัง ตอนสั่งให้คนนำอาหารใส่บาตรพระชื่อว่าแกได้ให้ทานแล้ว ตอนที่แกรู้สึกเสียดายในภายหลังอันนี้เป็นอีกตอนหนึ่งนะอย่างนี้เรียกว่าให้ทานแล้วรู้สึกเสียดายในภายหลังเนี่ย ด้วยผลบุญนั้นโยมนะ ที่แกได้ทำไว้ในการก่อนนั่นแหละจึงแกจึงทำให้แกได้เกิดเป็นเศรษฐี แต่ว่าเศรษฐีท่านนี้เนี่ยในอดีตได้ฆ่าลูกน้อยคนหนึ่งของพี่ชายแกมีหลานชายอยู่คนหนึ่ง นะเพราะความที่แกเนี่ยหวงทรัพย์โยม เด็กไปไหนมาไหนก็ตามเนี่ยเวลาที่ไปกับ ผู้เป็นอาเนี่ยพอพ่อเนี่ยตายไปแล้วไปไหนมาไหนก็ไปกับอา พอไปกับอาแล้วก็จับนะอาก็เดินไปแกก็เกาะ เกาะนิ้วจับนิ้วของอาไปไปไหนมาไหนแกก็จะบอกว่ารถนี้ของพ่อของเรา บัวตัวนี้ก็ของพ่อของเรา ทรัพย์สมบัตินี้ก็ของพ่อของเราแกพูดอย่างนี้อยู่เป็นประจำโยมคนเป็นอาก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้เนี่ยมันจะมาแบ่งสมบัติแล้วทั้งๆที่สมบัติมันก็เป็น ของตนเองกับของพี่ชายเมื่อพี่ชายตายก็ต้องตกถึงแก่แก่ลูกแก่หลานของตน แต่นี้พอแกหวงสมบัติแกทำยังไงล่ะ แกก็ลวงเด็กเข้าไปในป่าแล้วก็บีบคอเลยนะฆ่าทิ้งเลยโยม แล้วก็ พอเด็กนั้นตายไปเนี่ย กรรมเก่าที่แกทำไว้ในการก่อนนั่นแหละ จึงทำให้แกเกิดในยุคใดสมัยใดก็ตามด้วยอำนาจของบุญที่แกทำไว้ในการก่อนเป็นเหตุให้แกได้เกิดเป็นเศรษฐี แต่เพราะกรรมที่แกฆ่าเด็กน้อยนี้ตายโยมจึงทำให้แกเกิดในยุคใดสมัยใดก็ตามทำให้แกไม่มีลูก เกิดมาก็เป็นคนไม่มีลูกอ่ะ แต่ละภพแต่ละชาติเพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสคำนี้ว่ามหาบพิตรด้วยผลแห่งกรรมที่คหบดีผู้เศรษฐีต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าตัครสิกขีด้วยบิณฑบาตนั่นแหละ เศรษฐีนั้นจึงเข้าสุคติโลกสวรรค์ถึงเจ็ดครั้ง ด้วยผลที่เหลืออยู่แห่งกรรมนั้นนั่นแหละ แสดงว่าการให้อาหารบิณฑบาตคราวเดียวคราวนั้นละโยม ให้แล้วเสียดายในภายหลังด้วยนะเป็นเหตุให้แกไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ถึงเจ็ดครั้ง เศรษฐีจึงครองความเป็นเศรษฐีอยู่ในเมืองสาวัตถีนี่แหละถึงเจ็ดครั้ง นะ มหาบพิตรด้วยผลแห่งกรรมที่คหบดีผู้เศรษฐีนั้นให้ทานแล้วมีความเคืองใจในภายหลัง พวกทาสหรือกรรมกรบริโภคบิณฑบาตนี้ยังดีกว่าเนี่ยแกพูดไว้ในการก่อนไง เออเนี่ยคนใช้ของเรากินอาหารบิณฑบาตนี้ยังดีกว่า จิตของเศรษฐีนั้นจึงไม่น้อมไปเพื่อการบริโภคภัตที่เลิศ ไม่น้อมไปเพื่อการใช้สอยผ้าที่หรูหรา ไม่น้อมไปเพื่อการใช้สอยยวดยานที่หรูหรา ไม่น้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าอันดียิ่ง มหาบพิตร ด้วยผลแห่งกรรมที่คหบดีผู้เศรษฐีนั้นฆ่าลูกน้อยคนหนึ่งของพี่ชายเพราะเหตุแห่งทรัพย์สมบัติ เศรษฐีนั้นจึงไม่อยู่ในนรกหลายปีหลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปี ฆ่าคนคนเดียวนะเออไม่ใช่ ตกนรกแค่ปีสองปีนิยมนะหลายแสนปีเลย ฉะนั้น การฆ่าการฆ่าเด็กน้อย เป็นเหตุให้ไปอบายไปเกิดในนรกแต่เมื่อเกิดเมื่อคราวใดก็ตามเกิดมาเป็นมนุษย์ ผลของการฆ่าเด็กน้อยจึงทำให้แกไม่มีลูกเนี่ยเป็นแบบนี้ นะ ด้วยผลกรรมที่เหลือนั่นแหละทรัพย์สมบัติที่ไร้บุตรจึงถูกขนเข้าสู่พระคลังหลวงครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ด ทุกครั้งที่แกเกิดขึ้นมานะโยมนะ แกมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยเจ็ดชาติที่แกเกิดขึ้นมาเนี่ยแกเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติมากและแกก็ไม่มีลูกทั้งเจ็ดชาตินั่นแหละ และแกก็ไม่ใช้ไม่ใช้สอยสมบัติที่แกได้ มาทั้งเจ็ดชาติอีกเหมือนกัน นะ มหาบพิตรอันหนึ่งเล่าบุญญกรรมบุญเก่าของคหบดีผู้เศรษฐีนั้นแลหมดสิ้นไปแล้ว และบุญใหม่ก็ไม่ได้สั่งสม ทำไมแกไม่ได้สั่งสมล่ะก็แกเสียดายไงเสียดายที่จะใช้จ่ายทรัพย์ มหาบพิตรก็ในวันนี้ คหบดีผู้เศรษฐีถูกเผาไหม้อยู่ในมหา โรรุวนรกพอแกตายไปในอัตภาพชาตินี้ แกก็ไปเกิดในมหาโรรุวนรก แสดงว่าโภคสมบัติที่แกมีไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้แกเลย คนที่เกิดมาบนโลกใบนี้มีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลแล้วให้ทานก็มีปรากฏให้เห็น คนมากมายบนโลกใบนี้ที่มีทรัพย์สมบัติมหาศาลแต่ไม่ใช้สอยไม่บริหารทรัพย์สมบัตินั้นให้เกิดประโยชน์ ห่วงทรัพย์สมบัติไว้ก็มี เนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นเกิดจากเหตุปัจจัยในอดีต ที่ส่งผลมาถึงปัจจุบัน ฉะนั้นการที่เราได้มีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา และไม่มีความรู้สึกเสียดายในบุญกุศลที่เราได้กระทำ ไม่เสียดายในทานที่เราได้กระทำไปอย่างนี้ก็เป็นเหตุ ให้บุญกุศลนั้นส่งผลให้เราเกิดเป็นมนุษย์ และก็มีจิตยินดีในการน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าอย่างโอฬาร สามารถถือเอาทรัพย์ ถือเอาประโยชน์จากทรัพย์ ที่เกิดขึ้นมาด้วยอำนาจของบุญเกิดมาด้วยอำนาจของการขนขวายณปัจจุบัน นั้นพระราชาเมื่อทรงสดับพระดำรัสของพระศาสดาแล้วจึงกราบทูลว่าพระเจ้าข้าน่าอัศจรรย์นี้เป็นกรรมอันหนัก เศรษฐีนั้นเมื่อมีโภคะมากมายขนาดนี้ก็ไม่ใช้สอยด้วยตนเองเลย เมื่อพระพุทธเจ้าเช่นกับพระองค์ประทับอยู่ในวิหารใกล้ๆก็ไม่ได้ทำบุญญกรรมไว้ พระศาสดาจึงตรัสว่าจริงเช่นนั้นมหาบพิตร ขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้มีปัญญาทรามได้โภคะทั้งหลายแล้วย่อมไม่แสวงหานิพพาน อันหนึ่งตัณหาซึ่งเกิดขึ้นเพราะอาศัยโภคะทั้งหลายย่อมฆ่าคนเหล่านั้นตลอดกาลและนานนี่ทรัพย์สมบัติฆ่าคนนะฆ่าคนจากคุณงามความดีและพระองค์ก็ตรัสคาถานี้ว่า โภคะทั้งหลายย่อมฆ่าคนมีปัญญาทรามแต่หาฆ่าคนผู้แสวงหาฝั่งไม่ คนมีปัญญาทรามย่อมฆ่าตนเองได้เหมือนฆ่าผู้อื่นเพราะความอยากได้โภคทรัพย์ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่พระองค์ตรัสแสดงแก่คนในยุคนั้นสมัยนั้นโดยปรารภ เศรษฐีผู้ไม่มีบุตร ในเวลาจบเทศนายมชนจำนวนมากได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคล มีพระโสดาบันเป็นต้น นี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมากล่าวให้เราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังเพื่อที่จะให้เห็นประโยชน์ของการถวายทานแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ว่าการถวายทานของเราเป็นเหตุนำมาซึ่งโภคสมบัติ และเมื่อเราได้ถวายทานแล้วก็ขอให้รักษาจิตใจของเราไว้ให้ดีเพราะในยุคสังคมปัจจุบันโยมบางครั้งบางทีคนที่รับทานของเราอาจจะประพฤติไม่เหมาะสม ในขณะที่เราได้ยินได้ฟังก็อาจจะเกิดความรู้สึกเสียดายในทานที่เราได้ถวายไปแล้วได้ให้ไปแล้วฉะนั้นการรักษาจิตใจของเราเป็นเรื่องของเราส่วนการกระทำการใดๆก็ตามที่เป็นเหตุให้เราเสื่อมศรัทธานะก็เป็นเรื่องของคนอื่น เราควรที่จะรักษาศรัทธาของเรา ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง รักษาจิตใจของเราให้เกิดความยินดีในการเจริญกุศลทั้งก่อนทำขณะทำและหลังทำเพื่อที่จะให้บุญกุศลนั้นเป็นบุญกุศลที่ถึงความอุกฤษในการที่จะส่งผลให้ได้รับในสัมปรายภพ ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลในการให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาตามกาลอันควรก็ดี ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสา
ต่อไปก็ตั้งใจอุทิศส่วนบุญสุกุศลนะ ตั้งใจอุทิศส่วนบุญสุกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินันเจวะ
เจ
สัพพสัตตานันจะ โหตุ
โหตุ
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อิมัง
อิมัง
ปุญญปัตติง
ปุญญปัตติง
ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ
สุขิตาตุ
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติ
ของข้าพเจ้า
เจ้า
และจงสำเร็จ
และจงสำเร็จ
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงมีความสุข
จงมีความสุข
โดยทั่วกันเทอญ
โดยทั่วกันเทอญ
สาธุสาธุสาธุ ต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรมขอกราบพระเถระเป็นต้นเสียง สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่ำเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ